สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พวกเราก็ได้มาเลื่อยไม้เพื่อแปรรูปไปต่อเติมบ้าน <coughs> พวกเราก็ได้มาตั้งแต่เช้า เพื่อทำการรานไม้แล้วก็ผูกเชือกเพื่อทำการดึง เพื่อไม่ให้ไม้นั้นย้อนกลับไปล้ม สิ่งที่พวกเขานั้นปลูกไว้นั่นก็คือ ต้นยางนานะฮะ มือเลื่อยของเราก็ได้กำคันเร่งอย่างเมามัน นั่นคือวิถีชีวิตการเลื่อยไม้อยู่แล้วครับท่านผู้ชม นี่คืออาจารย์หลังของเรานะฮะ ทำการเลื่อยไม้อย่างเมามัน มือของเขานั้นค่อนข้างที่จะชำนาญเลยทีเดียวเชียว ให้มีจังหวะที่ลงตัวแล้วก็ในการเลื่อยขึ้นลงขึ้นลงอย่างชำนาญ การที่เราจะทำอย่างนี้ได้ มันไม่ใช่ในการจะมาจับแล้วก็ทำได้ การที่เราจะทำได้นั้นก็คือ ต้องฝึกฝนแล้วก็มีความผิดพลาดในการเข้าใจนะฮะ ไม้ขนาดที่เรา <coughs> เลื่อยนี่ก็คือหน้า 10 หน้า 5 นะฮะ ไม้ก็มีขนาดสั้นและยาวต่างกันไปตามขนาดของไม้ พวกเราก็ได้แปรรูปไปกันเรื่อยๆ ตั้งแต่เช้านะฮะ นี่คือเจ้าของสวนของเรานะฮะ ดูอย่างใจจดใจจ่อ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดี เหมาะที่จะทำการนอนเว็นนะฮะ มือเลื่อยของเราก็ได้ทำการเพื่อตัดด้านบนที่จงไว้ เพื่อให้ไม้นั้นออกแยกออกจากกัน สีของไม้นั้นค่อนข้างที่จะปนไปด้วยหมอกแล้วก็สีของแก่นไม้ ช่างสวยงามแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นมิติอีกแบบหนึ่ง จะทำให้เรานั้นล่องลอยไปในอากาศ การเลื่อยไม้นั้นก็ต้องมีเสียบ้าง ซ่อมไปเลื่อยไปเป็นเรื่องปกติ <coughs> ทีมของเราก็ได้ทำการดีดเส้น เพื่อจะทำการเอาปีกไม้นั้นออก จงไว้แค่แก่น ท่านผู้ชมคงจะรู้จักใช่ไหมครับ แก่นไม้ การที่จะไม่มีแก่นไม้ นั่นก็คือ เราเอาแค่เปลือกหรืออองไม้นั่นเอง แต่เราไม่เห็นปีกหรือองค์ไม้ นั่นก็คือเราเอาแค่แก่นมันไปนะฮะ เหมือนกับแสงพระอาทิตย์ เหมือนกับแสงพระอาทิตย์ที่ส่องแสงในยามเช้า แต่ถ้ามืด นั่นก็คือไม่มีพระแสงอาทิตย์ แต่ถ้าเช้าแล้วก็คือเช้าครับท่านผู้ชม พวกเราก็จะมีทีมซ่อมของเรานะฮะ แล้วก็ทีมเลื่อยอยู่ในตัว รวมกันรวมมิตรเป็นหนึ่งเดียวกัน พวกเราก็อาจารย์หรั่งของเราก็ได้เอาปีกไม้นี้ออก เพื่อจะไม่ให้หนักรถนะฮะ แต่ถ้าเราอยากหนักเราก็จ่งไว้ ไม่ต้องเลื่อยออกไปนะฮะ แต่พวกเราก็นึกคิดออกได้ มันจะหนักรถ ก็เลยทำการเลื่อยออกไปนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านก็ ช่วงนี้ก็บรรยากาศก็ได้การเปลี่ยนแปลงไปในหลายวันแล้วนะครับ บรรยากาศนั่นก็เริ่มเย็นแล้วก็ทำให้ท่านผู้ชมทุกท่านแล้วก็รวมทั้งทีมพวกผมก็ได้มีการไอแล้วก็ทำให้ไม่สบายเป็นเรื่องปกติในหน้านี้ <coughs> ท่านผู้ชมทุกท่านก็ระมัดระวังในการใช้ชีวิต เพื่อให้ร่างกายนั้นอบอุ่นในยามเช้าเย็น นี่ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ นี่คือช่องเลื่อยไม้นะครับ ไม่ใช่ช่องแบร์กริล ขอบคุณครับ